วัฒนธรรม ยินดีต้อนรับ สู่ประตู หมู่บ้านโนนสมบูรณ์ ชุมชนเข้มแข็ง แหล่งรวมวัฒนธรรม เลิศล้ำภูมิปัญญาปลอดยาเสพติด ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ผม ชื่อนายเลนเพียขันธา จบการศึกษาชั้นประถมปีที่ 4 ที่โรงเรียนวัดโพธิ์ทองบ้านยาง จบการศึกษาโรงเรียนตามอัธยาศัย ชั้น มัธยมปีที่ 6 รับอาสา ด้านงานอสม. 14 ปี ตำแหน่งหลายๆตำแหน่งทางสังคมในชุมชนนั้น มีมากมาย ไม่สามารถที่จะอธิบายตรงนี้ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นวันนี้ กระผมเองได้รับหน้าที่ได้นำมานำเสนอ สิ่งที่หมู่บ้านเราทำ สิ่งที่หมู่บ้านเรามีอยู่ เพื่อ ที่จะได้ คำเสนอเนี่ยจากคณะท่านจากราชบุรีพี่น้องเราอสม.และคณะผู้นำทุกท่าน หมู่บ้านโนนสมบูรณ์นะครับ ของกระผมที่ได้ ดูแลอยู่นั้น สืบเนื่องจากหมู่บ้านของเรา เป็นหมู่บ้านประชาชนที่มีความรัก ประชาชนที่มีความสามัคคี ทำให้ชุมชน หน่วยงานต่างๆได้ทุ่มเทงบประมาณได้ทุ่มเท ทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์ทุ่มมาที่หมู่บ้านโนนสมบูรณ์ถ้าเอาสิ่งของโครงการต่างๆมาลงในชุมชนแล้ว ชุมชนก็จะเกิดการตื่นตัว เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งนะที่เป็น อัตลักษณ์ที่ชาวตำบลบ้านยางหรือพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ได้รู้จักมานานพอสมควร และสิ่งที่ปรากฏสายตากับคณะท่านที่เดินทางมาในวันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าที่ท่านได้ลงพื้นที่ลงศึกษาดูงานเกือบทั่วประเทศ และผมก็มีความมั่นใจว่าเชื่อมากด้วยว่า ไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี่ และมีแห่งเดียวสงสัยในประเทศไทยมีแห่งเดียวคือสร้างศาลาประชาคมสามแยก ในบนถนน เนื่องจากหมู่บ้านเรามีสถานที่สาธารณะอยู่ห่างออกจากหมู่บ้านอยู่ท้ายหมู่บ้าน ประมาณ500 เมตร เลยตัดสินใจสร้างศาลาประชาคมในจุดกลางใจของหมู่บ้าน เพื่อที่จะได้ ให้พี่น้องประชาชนในชุมชนเข้าร่วมประชาคม และ สิ่งที่ น่าชื่นชมก็คือหมู่บ้านนี้มีการประชุมกันทุกเดือน เป็นอย่างน้อย ถ้ามีเรื่องจากท่านผู้ใหญ่ มีเรื่องประชุมจากอำเภอ อาจจะเดือนละ2 ครั้งหรือ3 ครั้งแต่อย่างน้อย1 เดือนต้องมีการประชุม เพื่อขับเคลื่อนทางสังคมหมู่บ้านเราไปสู่ความเจริญ ดังนั้น สิ่งที่หมู่บ้านเรา วันนี้อยากจะนำเสนอเพื่อให้ท่านทั้งหลายที่เดินทางมาครั้งนี้ว่า หมู่บ้านชุมชนนี้มีอะไรดีบ้าง วันนี้ขอเสนอ โครงการที่หมู่บ้านเรา นะครับที่ได้สร้างมาและก็ได้ทำอย่างต่อเนื่อง ต้องขออนุญาตท่าน คณะศึกษาดูงานในครั้งนี้ ก่อนอื่นงานทุกงาน โครงการทุกโครงการ และผู้นำทุกคน เราทำงานเต็มทีมเต็มคณะ มีเครือข่ายในตำบลในอำเภอและจังหวัดทุกโครงการตามที่ผมจะได้นำเสนอดังต่อไปนี้ โครงการแรกคือโครงการที่ให้ความสำคัญกับลูกหลานของเราก็คือโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว ที่ทางหมู่บ้านชุมชน โดยทางโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลเมืองบุรีรัมย์ให้ความสำคัญว่าพื้นที่